หน่องท่าผา ลูกน้องผู้ภักดี หรือเหยื่อของอำนาจ กลางเสียงหัวเราะในงานเลี้ยง จู่ๆปืนดังขึ้นหลายนัด ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตลอดกาล นี่ไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดา เพราะเหยื่อคือสารวัตรสิว และมือปืนคือหน่องท่าผา ลูกน้องคนสนิทของกำนันนก ผู้ทรงอิทธิพลแห่งนครปฐม แม้เหตุการณ์นี้จะผ่านมา2 ปีแล้ว แต่สิ่งที่ยังคาใจทีมข่าวอาชญากรรมอีจันก็คือ ไม่ใช่ใครยิง แต่คือทำไมต้องยิงต่อหน้าตำรวจทั้งวง ทำไมต้องสังหารในบ้านกำนันนก ทำไมกล้าทำทั้งที่รู้ว่าจุดจบต้องตาย ก่อนที่จะย้อนกลับไปในเหตุการณ์คืนนั้น เรามาทำความรู้จักกับหน่องท่าผากันก่อน หน่องท่าผามีชื่อจริงว่านายธนัญชัยมันมาก เป็นคนบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี พฤติกรรมในอดีตพบว่าทำธุรกิจสีเทา เช่นปล่อยเงินกู้ รับจ้างทวงหนี้ มีอุปนิสัยชอบพกปืน เคยมีคดีเกี่ยวกับยิงปืนขึ้นฟ้าในช่วงฉลองปีใหม่เมื่อปี 2558 ถึง 2559 ในพื้นที่ตำบลสามควายเผือก จังหวัดนครปฐม ส่วนกรณีข่าวบางกระแสบอกเคยยิงลูกหนี้เสียชีวิต หรือติดคุกหลายครั้ง ไม่มีหลักฐานยืนยัน อาจเป็นเพียงเรื่องราวที่ถูกเติมแต่ง ย้อนกลับไปในคืนเกิดเหตุบ้านกำนันนกเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะของคนในวงการสีกากี แต่ในเวลาไม่กี่นาที ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป หน่องท่าผายกปืนยิงสารวัตรสิวกลางวง ต่อหน้าตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายสิบนาย ภาพนั้นถูกถ่ายทอดโดยพยานปากสำคัญในเหตุการณ์ จนกลายเป็นรอยแผลลึกถึงศักดิ์ศรีของตำรวจไทยทั้งองค์กร แต่สิ่งที่ลึกลับยิ่งกว่าความตายของสารวัตรสิว คือเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจของหน่องท่าผา เหตุใดต้องยิงในบ้านกำนันนก และต่อหน้าตำรวจหลายนาย ถ้าหน่องคิดจะฆ่า เขาสามารถรอโอกาสและเวลาข้างนอกก็ได้ ถ้าต้องการล้างแค้น เขายิ่งมีเวลาอีกมาก แต่หน่องเลือกยิงในบ้านกำนันนก และยิงต่อหน้าคนมีอำนาจ หรือว่านี่คือการประกาศศักดา ไม่ใช่การฆ่าเพราะความแค้น แต่นี่คือการโชว์พลังของซุ้มอำนาจ การที่สารวัตรสิวปฏิเสธคำขอโยกย้ายญาติของกำนันนก มันไม่ใช่แค่การปฏิเสธงานราชการ แต่มันคือการเสียหน้าต่อหน้าลูกน้องต่อหน้าตำรวจ และต่อหน้าคนทั้งวง หน่องจึงต้องลงมือเพื่อคืนศักดิ์ศรีให้เจ้านายและส่งสัญญาณชัดๆว่าในอาณาเขตบ้านกำนันนกกฎหมายรัฐไม่มีสิทธิ์เหนือกฎหมายของซุ้ม ปืนของหน่องคือภาษาของอำนาจ ไม่มีมือปืนคนไหนไม่รู้ว่าการฆ่าตำรวจคือการฆ่าคนของรัฐและผลของมันในอดีตที่ผ่านมามักจบลงด้วยการโดนวิสามัญฆาตกรรม แต่หน่องท่าผากลับเดินเข้าไปสู่จุดจบนั้นด้วยความมั่นใจเต็มร้อย หรือหน่องคิดว่าเจ้านายคุ้มหัวได้ นายตำรวจที่พึ่งบารมีของเจ้านายจะไม่มีใครกล้าหือ ระบบอุปถัมภ์คือโล่นิรภัยที่ทำให้หน่องเชื่อสุดหัวใจ ว่าการลั่นไกปืนครั้งนี้เป็นเพียงเรื่องเล็ก แต่ก็มีคำถามมากมายผุดขึ้นมาอยู่ดีว่าทำไมต้องทำตรงนั้นตอนนั้น ในเมื่อจัดการข้างนอกจับมือใครดมยากกว่าเจ้านายก็ไม่แปดเปื้อน หรือเพราะความเมาหรือเพราะแรงกดดัน มีใครบังคับกำนันนกมีพระคุณกับหน่องท่าผามากขนาดนั้นเชียวหรือ ที่ผลักให้หน่องเหนี่ยวไกปืนในคืนนั้นได้เลย หลังเหตุการณ์ในวันนั้นอาจไม่ต้องลงรายละเอียดเพราะเราทุกคนต่างทราบดีว่าความเน่าของระบบอุปถัมภ์ระหว่างเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลกับเจ้าหน้าที่รัฐจนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายถูกสอบสวนและไม่พ้นคุก ขณะที่หลังเหตุการณ์คืนนั้นจะมีคำถามให้เราสงสัยอยู่มากมายใครกันที่อยู่เบื้องหลังและเข้ามาช่วยเหลือให้หน่องหลบหนี จุดหมายปลายทางของการหลบหนีครั้งนี้อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราจริงหรือ จุดสุดท้ายที่หน่องท่าผาเอาชีวิตไปทิ้งเขาเข้าไปทำอะไรที่โรงเจร้าง เขานัดหมายและกำลังรอความช่วยเหลือจากคนมีสีอยู่หรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่ากำนันนกเจ้านายของหน่องในเวลานั้นถูกจับกุมแล้วและคงไม่มีปัญญามาช่วยหน่องหลบหนีแน่ๆดังนั้นคนที่ทำหน้าที่ประสานต้องเป็นคนอื่นและต้องมีบารมีมากพอสมควร ย้อนกลับไปในตอนต้นที่เราวิเคราะห์สถานการณ์ว่าการตัดสินใจลั่นไกของหน่องเขาย่อมรู้ดีว่าจุดจบชีวิตของเขาไม่พ้นความตาย และหลังจากนั้นในวันที่ 8 กันยายน 2566 หน่องท่าผาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญฆาตกรรมที่โรงเจในจังหวัดกาญจนบุรีจริงๆ หน่องท่าผาถูกปิดล้อมที่โรงเจร้าง หลังจากเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน แกะรอยติดตามอย่างใกล้ชิด ที่โรงเจร้างหน่องตัดสินใจยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ตำรวจ จนวินาทีสุดท้ายของลมหายใจ คำถามคือเหตุใดเขาจึงไม่ยอมมอบตัว หรือเพราะไม่อยากเปิดปากว่าใครอยู่เบื้องหลัง ทั้งที่ต่อมาจะมีข่าวว่าหน่องเป็นคนรักครอบครัว รักพ่อ รักแม่ แล้วเหตุใดจึงตัดช่องน้อย เลือกที่จะตายมากกว่า ยอมใช้กรรมในคุก แน่นอนว่าเราไม่มีทางได้คำตอบจากคนตาย และนี่คือจุดจบของมือปืนผู้จงรักภักดี หน่องท่าผา